การปลูกฝังค่านิยมรักชาติศาสตร์กษัตริย์ ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องส่งเสริมการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นตั้งแต่ระดับเยาวชน มูลนิธิทำดีจึงได้จัดโครงการส่งเสริมพัฒนาบุคคล บุคลากรครูนะครับให้มีประสิทธิภาพเพื่อให้เกิดความเข้าใจต่อการเผยแพร่ความรู้ในระดับเยาวชนได้อย่างถูกต้อง ติดตามได้จากคุณณัฐวุฒิ กล่ำเจริญครับ
แล้วมีอยู่รายหนึ่งฮะ พากระผมไปดูสวนสตรอเบอรี่ของท่านที่อำเภอฝาง หนึ่งในยี่สิบห้าอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ผู้ว่าดูนี่ผู้ว่าดูนี่ กระผมหันมามองท่าน ที่นี่เคยเป็นที่พื้นที่ปลูกพืชกัญชายาฝิ่นทั้งนั้น ทุกวันนี้ เป็นอย่างที่ผู้ว่าเห็นกระผมก็มองไปจนสุดลูกหูลูกตาไร่สตรอเบอรี่ ตอนนี้ลูกได้เรียนแพทย์ที่มช.ลูกได้เข้าราชภัฏเชียงใหม่ โดยพระบารมีปกเกล้า บ้านเรากลายเป็นพื้นที่ ปลูกสตรอเบอรี่ ที่มีชื่อเสียง โดยพระมหากรุณาธิคุณโดยแท้ไม่มีในหลวงครอบครัวผมจะไม่มีวันนี้
การส่งเสริมคุณธรรม การรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ให้กับคนไทยในปัจจุบัน ถือเป็นหัวใจสำคัญ ที่หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เห็นว่าจะทำให้ประเทศชาติเกิดความสามัคคี และรอดพ้นจากวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ซึ่งที่ผ่านมาในอดีตคนไทยกับพระมหากษัตริย์ทรงมีความผูกพันกัน จากสิ่งที่ทุกพระองค์ทรงทำเพื่อคนไทยในอดีต ขณะเดียวกัน หากทุกคนยึดค่านิยม สิบสอง ประการ มาปฏิบัติใช้ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีต่อตัวเองและประเทศชาติ
สิบสองค่านิยม ที่จริงเป็นธรรมชาติของคนไทย พลเอกประยุทธ์ท่านก็พูดว่าท่านรวบรวมมาท่านไม่ได้คิดเขียนขึ้นเอง เป็นสิ่งซึ่งปู่ย่าตายายสอนเรามาเป็นพระราชดำรัสของในหลวง หลายรัชกาลท่านเพียงแต่รวบรวม ก็ เห็นบางท่านมีออกมาโต้มาแย้งว่าทำไมต้องมาบังคับให้ปฏิบัติโถไม่มีใครบังคับท่าน ไม่มีเพราะที่จริงคือธรรมชาติของคนไทย เหมือนเหมือนกระผมไม่ได้มีใครบังคับให้กระผมไปดูโหมโรงสามรอบสี่รอบ เป็นเป็นธรรมชาติของคน ก็เพียงกราบเรียนว่าสิบสองหลักคิดค่านิยมนี้ก็ก็ตามใจฮะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากให้ลูกนะครับอยู่ในกรอบของความ เป็นลูกหลานที่งดงามน่ารักและเมื่อถึงเวลาเราจะต้องจากเข้าไปเหมือนกระผมคิดอยู่เสมอกระผมไม่เคยประมาท อายุเท่านี้แล้ว กระผมจะได้นอนตาหลับเชียงใหม่
นอกจากนี้สิ่งที่จะทำให้ประเทศชาติอยู่รอดต่อไปได้นั่นคือทุกคนต้องรู้สำนึก
ให้สุข ให้ความร่มเย็นเป็นสุขไม่ให้ หน้า
และตระหนักถึงปัญหาคอร์รัปชันที่เกาะกินสังคมไทยมาอย่างยาวนานหากทุกคนช่วยกันปลูกฝังที่สามารถเริ่มได้ตั้งแต่เด็กให้ปฏิเสธการคอร์รัปชัน
ส่วนที่ว่าเชียงใหม่ก็อยู่ที่
เชื่อว่าประเทศชาติจะสามารถรอดพ้นปัญหาต่างๆไปได้
นั่นถ้าท่านผู้มีเกียรติช่วยกันรักษาประเทศไทย ให้สมตามชื่อศรัทธาชาติรู้คุณบุพการีชน รู้คุณสถาบันมีหรือประเทศไทยจะไม่ร่มเย็นเป็นสุข ถ้าผู้คนไม่ทุจริตคอร์รัปชัน ไม่โลภโมโทสันและอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหากัน
การปลูกจิตสำนึกเรื่องความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ คือเรื่องที่ต้องส่งเสริมในระดับเยาวชน ซึ่งถือเป็นการปลูกฝังให้เยาวชนที่จะเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า เติบโตมาเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ และกิจกรรมที่มูลนิธิทำดีจัดขึ้นครั้งนี้ ถือว่าเป็นการวางรากฐาน สร้างจิตสำนึกให้เป็นคนที่มีความกตัญญูต่อชาติ เป็นคนที่ดีต่อสังคมอีกด้วย